น่ากินมากเลยผ้าขี้ริ้วเนื้อสดลูกชิ้น โอ้โหส่วนอันนี้มีตับเครื่องในเนื้อเปื่อย ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนิดก๋วยเตี๋ยววังสะพุงจังหวัดเลย ที่นี่เขามีทั้งหมูแล้วก็เนื้อนะ เราสั่งเป็นเนื้อรวมมาเขาเป็นเป็นพริกแบบมันพริกเผาตามมาดูดิ ชอบแบบนี้มากเลย เท่านี้ก่อนละกันอู้หอม หอมเหมือนมะขามเปียก น้ำตกแบบข้นๆใช่เขาชอบน้ำข้นแบบดีกากเจียวเป็นก้อนอย่างนี้เลย
โอ้น้ำข้นมาก
ชอบชอบร้านที่ให้แบบเนี้ย ตับวัว อืม นุ่มมาก มาเช็คลูกชิ้นกัน อืม ลูกชิ้นใช้ได้นะ แต่จุดเด่นที่นี่น่าจะเป็นความน้ำตก แล้วก็มีทุกอย่าง กากเจียว มีทั้งน้ำตก น้ำใส แห้ง หมูสดหมูตุ๋นเฮ้ย มีต้มยำด้วยว่ะ